มือกล้องผมนะครับ ดูนะครับหวัดดีก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
หวัดดีครับ มือกล้องครับ อย่าให้บังกล้องนะเริ่มถ่ายไปเดี๋ยวอาจารย์อ้อนจะตัดให้ลองทรง ครับ นั่นแหละแล้วก็ถ่ายไปเดินไปแล้วก็บอกไปว่า อันนี้คือน้องผมเอง
ดูเอ นะ อันนี้ก็คือร้านผมเอง
น้องผมเอง
ดูเอนะ มันคือร้านไหนเองนี่ มีไหมครับคือตอนนี้
ถ่ายไปให้นานๆเลยให้ครบ3 นาที
3 นาที
นี่มาดูวิธีตัดของตะออนเนี่ยมาดูทางนี้ เอามาทางนี้ นี่ถ่ายไกลๆนี่ เป็นตัดรองทรงสูงนะครับนี่ใช้เบอร์2ใช้เบอร์ 2เป็นตัวตัดรองทรงกลางใช้เบอร์2เป็นตัวขึ้นแบบขึ้น
ตรงกลาง
guideline แล้วพอเราถ่ายอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไปดูเขาตัดทรงยางแบดนะหันไปดูช้าๆทรงยางแบด
เฮ้ย
ถ่ายหน้าพี่เติ้ลด้วย
เฮ้ย
บอกอันนั้นคือช่างเติ้ลเป็นคนตัดทรงยางแบดนะครับ
อันนี้คือยังเต้นว่าคนจัดซุงยังแบนครับ
ทรงยางแบดเช็ดยางบ่อย
แซ่ยังบอย
ดูถ่ายใกล้ๆมือเขานั่นบอลเขาตัดนั่นมึงอย่าไปถ่ายตรงมือเขาตัดนั่นให้เห็นแก๊ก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 ด้วย ทรงยางแบดเขาตัดอย่างนี้แหละครับโดยใช้ปัตเตอร์เลียน ยี่ห้ออะไรถามเขา ถามพี่เติ้ลน่ะ
โอ
ไหน้
ย
ยี่ห้อยัง
ยี่ห้อนี้ครับ
นั่นให้เขาดูอย่างนั้นแหละจับให้ดูแล้วก็หันถ่ายไป
ผมทำงานผมไม่ค่อยอยากพูดมากครับ
ไม่อยากพูดเอากลับมาทางนี้ทีนี้ กลับมาดูของตะอ้อนนี่ นี่ทีนี้เราดูตัดนะครับลองทรง
ช่วยตอนรถแหก ตกใจหมด
ตกใจหมด นี่
ตอนน้ำพังหรือเปล่า
ก้มลง อย่าให้มือบังกล้องก็พอ นี่ครับตัดรองทรงกลางครับ ถ่ายไปเลยให้ครบ2 นาที5 นาทีก็ได้ถ่ายไปเลยยืนถ่ายจ้อๆตรงที่ผมตัดตรงที่ตะออนตัด มาถ่ายใกล้ๆ ครับอันนี้คือเป็นเทคนิคมือกล้องผมจ้างมาพิเศษ 350,000 บาทนะครับจ้างมาถ่ายรูปโดยเฉพาะ ครับจ้างมา นี่มาถ่ายใกล้ๆนี่นี่มายืนฝั่งนี้มันยังชัดเลยตรงนั้นมันมืด นี่ดูอย่างนี้ยืนใกล้ๆอย่างนี้ นี่ มาใกล้ๆขนาดนี้ขนาดนี้ ดูวิธีตัดของช่างอ้อนเนี่ยจ้องอยู่เฉยๆอย่างนั้นแหละ แล้วช่างอ้อนจะบอกให้ดูวิธีตัดรองทรง
แต่ถ้ามันดังเราก็คืออันนั้นใช่ไหม
นี่ มันจะอยู่อย่างนั้นแหละเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ไหม ถ้าสี่เหลี่ยมอย่างนี้มันใช้ได้เราก็ให้มันเห็นชัดๆทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้ ครับ
ถ้ามันเป็นวงกลมแล้วก็คืออันนั้น
ครับ นี่ถ้าสมมุติว่าเราขี้เกียจถือกล้อง
นี่ไง
ครับ เราขี้เกียจถือ เราก็เอาขนาดนี้แหละ
เอ็งปรับเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาขนาดให้มันชัดๆเลย
เย้ปตอนช่วงยังแบดโคตรเท่ ของกูตอนมันโดนแหกหลัง โคตรเท่ห้อยตัน
มันก็ออกกล้องมา ครับนั่นแหละครับ ทำอย่างนี้ทำท่าตัดด้วย
เนียน เอ๋นะ
อันนี้เป็นช่างรุ่นใหม่นะครับจ้างมาพิเศษเลยครับ พ่ออย่าไปบังกล้องมาทางนี้ยืนตรงนี้ พูดกับพี่ว่าไงนะ คุยกันไปด้วย โอ้พี่
ไม่คุยหรอก
เมื่อไม่คุยกันแล้วไป
ถ้าออนนี่มันเป็นกระจกรั่วเสือมาเป็นประตูรั่วกระจก ไอ้
กูตอนตัดทรงขี้ควายลอยหนัง
ต้องขี้ควายลอยน้ำ ลอยจริงลอยจริงอันนี้ขี้ควายอันนี้ลอยน้ำ
ดูวิธีตัดข้างหลังนะครับก้มลงนิดนึง
มีหรือเปล่าขี้ควายลอยน้ำ มีนะขี้ควายลอยน้ำ
เปิดหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นกิ๊ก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 
ต้องขี้ควายลอยน้ำ ตะอ่อน
ครับผม
แล้วนายจะไป ดูคลิป
ไปดูว่าก็อยู่ใน YouTube นั่นแหละ
ใน TikTok มีลงนะ
พิมพ์คำว่ากันงาช่างหล่อนะจะเห็นเลยครับ
แต่นายชอบพิมพ์
0887260729 ถ้าอยากคุยก็โทรมา ครับ ก้มนิดนึงนะครับ
ใน TikTok ทำไมมีลงล่ะ
TikTok เขาลงเป็นงูดินครับงูดินประมูลสี พิมพ์คำว่างูดินประมูลสีจะเห็น TikTok
เอานายแขกพิมพ์ ช่างออนกันงานกันเยอะเลย
เจออันนี้มันอยู่ใน YouTube
ใน TikTok ก็มี
YouTube ไม่ชอบ
ครับ
YouTube ไม่ชอบพิมพ์ว่าอาจารย์อ้อน
นั่นแหละมันจะขึ้นมาอย่างนั้นแหละครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็
กันงาช่างหรอก ได้ชอบพูดได้ชอบ
กดติดตาม
แล้วก็กดติดตาม ครับแล้วก็บอกเพื่อนฝูงไปดูว่ารถแข่งคนนั้นนะขับรถแข่งลองคุยเขาดูทำไมพี่ถึงขับรถแข่งเก่งจังวะลองไปถามเขาว่า
ทำงานอยู่ให้ผมแล้วก่อนเถอะอาจารย์
ครับ พี่ทำไมมีรถบิ๊กไบค์วะกันถามเขา ที่เหตุที่มีรถบิ๊กไบค์เพราะว่ารับจ้างเก็บเงินมา3 ปีว่ากันให้พี่เขาถัดบอกอย่างนั้น
ปีละแสน
ปีละ100,000 บาทบิ๊กไบค์มันคันละ350,000ครับ เราก็บอกเขาไปว่า ถ้าคนจะขี่รถบิ๊กไบค์ต้องเป็นคนขยันอดทนแล้วก็ต้องต่อสู้เก็บเงินไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ แฟนไม่มีไม่เป็นไรขอร้องทางสาวๆว่าตัดสินใจเองนะว่าไงเนาะ ใช่ไหม นั่นพยักหน้าเป็นด้วยเว้ย คนหล่อเนาะ นี่วิธีอาจารย์ถ่ายทำโดยคนเดียวโดยจ้างมือกล้องมาเขาทำแบบนี้แหละ เห็นไหมครับ
อย่ามาป้าไอ้ดอก
ปัดไปด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันปัดไป ช่วยกันเราจะได้เป็นช่างตัดผม ที่ดี
แต่ว่า อ่อนแต่ว่า AI น่ะมันเหลืองให้นายเป็นช่างตัดผม
ครับ มันเลือกใคร
มันเหลืองให้
ตอนนั้นไปเรียนเอฟเฟก
มันเลือก
นายไปเรียนเอฟเฟก
เอฟเฟกต์ว่ายี่ได้เป็นอาชีพอะไร
นายไปเรียนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเป็นอาชีพอะไรมันได้เป็นนักตัดผม บางคนก็ได้เป็นนักดับเพลิง
ใช่ถูกต้อง
อาชีพตรงเป๊ะๆเลย
อาชีพตรงเป๊ะๆเอฟเฟกต์มันเล่นยังไงวิธีเล่น
น่าไปเรียนเอฟเฟกต์นี่ ไม่น่าเรียนเอฟเฟกต์
เออเล่นเป็นด้วย
เอฟเฟกต์ก็คือกดเข้าไปแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ที่เองกิเลนแล้วก็กดสีแดงเอฟเฟกต์
เออ
ตอนลำโพงแม่ซื้อมาอันละจักบาท
ลำโพงไอ้ YouTube นะ
ฮะ
ลำโพงบลูทูธหรือลำโพง YouTube
ลำโพงอันใหญ่ๆนะ
โอ้อันนั้นมันตัวหนึ่งก็ประมาณ300กว่าบาท
ตัวหนึ่งอันใหญ่ๆ
เออนั่นแหละถ้าตัวแพงๆก็เป็นหมื่นแหละ
ตัวแพงๆมันในหลูเห็นตัวแพงๆอันละพัน
เอออันละพันกว่าครับ
พันเก่า 1,990
ครับ นี่เห็นไหมครับเราตัดดูด้านข้างอย่างนี้ ด้านข้างซ้ายข้างขวาอย่างนี้ แล้วก็ข้างบนเขาไม่ให้เอาออกนะครับ เราก็ต้องเลี้ยงผมให้เขาอย่างนี้ ครับ นี่อย่างนี้ เออนั่นแหละบอกกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับช่างอ้อนบอกสวัสดีนะครับครับ นี่เราก็
พอยัง เอามันหมดเวลายัง
มันไม่รู้จังหมดดอกอัน